สวัสดีค่ะลูกค้าเชิญนั่งลงก่อนเมนูเด็ดประจำวันนี้ฉันขอนำเสนอข้าวหน้าเป็ดสูตรลับต้นตำรับอร่อยเด็ดจนติดเหงือกทำยังไงก็ไม่เบื่อเลยค่ะ
แซ่บขนาดนี้ทำยังไงเหรอคะ
ถ้าเป็นสูตรลับฉันจะบอกเหรอจ๊ะ
ถ้าเป็นคนสวยก็ต้องตอบได้ค่ะ
อ๋อแน่นอน หวานขนาดนี้ดูยังไงก็เฉาะฉวยชมป้าขนาดนี้เพราะว่าฉันเป็นคนสวยอย่างแรกจะให้แน่วจะให้แม่นจะเป็นเดิมกระดิ่งเข้าให้ดังเสียงอย่าแผ่วเครื่องต้องแน่น
คือตรงแน่
เตรียมรากผักชีขิงกระเทียมทุบละเอียดใส่ผงพันโลปรุงรสน้ำมันหอยตัดเกลือกับน้ำตาลซีอิ๊วเข้าไปอีกทันกันไหมเอ่ยดีมากต่อไปเนี่ยเคล็ดลับความอร่อยต้องเริ่มจากไฟเบาเอาเป็ดที่เตรียมไว้นำไปคลุกข้างในเตาทาสีพัดสุกจนกว่าเป็ดมันจะงำอบสองชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาดูเอานะ
อบสองชั่วโมง
สองชั่วโมงนะแล้วก็ ครึ่งชั่วโมงกลับด้านจนกว่าหนังมันจะกรอบพักไว้สักแป๊บแล้วค่อยสับให้เป็นแผ่นหุงข้าวให้ร้อนแล้วก็ตักใส่ในจานและน้ำจิ้มสุดพิเศษแค่นี้ก็พร้อมทาน เออบอกขนาดเนี้ยยังไม่พอหรอจ๊ะ
แต่ว่าพี่ยังสวยใสดีกรีนางสาวไทยเลยนะคะ
จะเป็นใครกันก็ต้องเป็นฉันอยู่ละอ่ะฉันจะบอกให้เต้าเจี้ยวผงวิเศษเคี่ยวใส่น้ำเปล่าจนมันเหนียวไม่เอาเศษใส่น้ำที่หมักเป็ดคลุกจนกว่ามันจะหอมก็เป็นอันเสร็จแค่นี้ก็เรียบร้อย
สุดลับที่ป้าให้หนูจะทำเอามาเผื่อ
ก็แค่มากินที่ร้านป้าแค่มามาอุดหนุน
งั้นหนูจะมาทุกวันจะสั่งแต่ของหรูๆเลยค่ะ
มา เออแล้วถ้าฉันบอกไปแบบสูตรลับมันก็แบบไม่ใช่สูตรลับก็เลยบอกไปมั่วๆนะสิ
เอา
โอ้ยก็แค่มากินที่ร้านป้ามากินที่ร้านป้าเนี่ยเดี๋ยวป้าจะทำให้กิน
ป้าเราโสดค่ะ